นี่นี่ ขั้นขั้นนี่นี่ ถอนถอนหัวออกนี่ขั้นขั้นขั้นนี่นี่ นี่เออขั้นถอนออกถอนออก นี่ขั้นขั้นขั้นนี่ถอนถอน
ใช่แล้วไปทางไหน
ถอนหัวเร็วๆถอนหัวให้แม่เร็วๆเออถอนออก ถอนออกมันขั้นนั่นแหม ถอนออกถอนออก เออขั้นขั้นถอนหัวออกเออนั่นละผมงอกอยู่หันละเออถอน ถอนถอนถอน
ฮะ
ถอนถอนออก โอ้ยคัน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  คัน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 ไปสิมาถอนหัวให้แม่นะนี่เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว ขั้นขั้นนี่ขั้นขั้นนี่เออถอนออก
แล้วได้กินข้าวไป
ถอนออกเออถอนออกถอนออกขั้นเออถอนถอน เออถอนหัวออกมันขั้นมันขั้นถอนผมงอกออกเออ
เป็นบาท
ถอนออกถอนออก
เอาไป
กินเลย
ถอนถอนถอนให้แม่เออนั่นแหละ
อย่างแจ้งว่ากัน
โอ้ย
ขั้นมีแห้งเด้มีแห้งเด้
หรือว่าจะจับมาเมื่อเช้าแล้วจะกันได้หมุนใจหมุนคอสิให้มันเด็กหน่อยกิน
กินออกว่าหาแล้วกินกับ
มีแห้งมีแห้งถอนอีก
กับอันนี้บวกนี่นั้น
ถอนออกถอนออกแม่มีแห้ง
ใส่ไว้บ่บ่ใส่ตู้ไว้บ่
เนี่ย
ซื้อไปกินแล้วบ่ต้องใส่ตู้เย็น
นี่เส้นหนึ่งนี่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  นี่เส้นหนึ่งนี่เห็นว่านี่นี่เออนั่นน่ะเออนั่นละเส้นหนึ่งนั่นเออถอนออก เออถอนถอน พอแล้วนี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งอยู่นี่นี่นี่
ใส่มาใส่บ่
นี่นี่เส้นหนึ่งนี่เออนั่นขั้น
ไป
เออนั่นละผมงอกแม่นั่นเออ
ไปจำว่า มือเช้านะ
ออกว่า
เปิดเบิ่งไล่
โอ้มีแห้งมีแห้งนี่นี่นี่เส้นหนึ่งนี่
ประประธานนั่นใส่เสื้อ
นี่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 
บอกสีฟ้านะสีฟ้า
นี่เส้นหนึ่งนี่เออถอนถอนผมงอกให้แม่
ก็ประชุมกันประธานเพิ่นโตไปมีเงิน
เออ เออโอ้มีแห้ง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 
ประชาแต่แต่ประธานมาติ
อันนี้นี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งนี่นี่นี่
กูว่าแล้วกูเข้าใจถูกแล้วที่แล้วมึงเนี่ยเราพากูบา
นี่นี่เออน่ะเออนั่นน่ะเออ โอ้มีแห้ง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 โอ้มีแห้ง
ประจมคือกันนั่นล่ะ ผู้ใดเขียนว่าติดอัน
อันนี้เออน่ะเออถอนออกถอนออกน่ะเออน่ะ
ลายจิตแม่นบ่ล่ะ คือบ่เขียนพะนะเขียนเองเนี่ยเป็นหยัง
นี่นี่นี่เส้นหนึ่งนี่
เอาคนไล่จิตมือเดียวสิไปเขียนหยังล่ะ
ไปเขียนไปเขียนนั่นล่ะว่าไปหยังจังซี่
เออนั่นนั่นนั่น
เออ
แหมคือตีไล่
เอาเอาเอาเขียนไปค่ะว่าจะได้ว่าบ่ได้กะติดแล้วบ่ได้เขียนดอกเฮ้ยเขียนบ่ได้
เนี่ย ขี้คานแล้ว ขี้คานแล้วโอ้ยขี้คานถอนผมงอกแล้ว
เอาเขียนไปเขียนไปตีไล่จิตไล่จิตนี่ไปหยังไปหยัง้
นอนแล้วนะ โอ ยสำนี่ล่ะ
ให้เราโหลดเขียน
เอานอนลก เอาลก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 นอนลกนอนลก
เมื่อเช้าโทรไป จะเป็นเหมือนบอกมู่ละบอกบอกแล้วนี่มันก็สอนกันมาจอดเนี่ยมึง
เออเอาถอนถอนออกขั้นแห้งถอน
โอ้อาจารย์
นี่นี่นี่เออนี่ นี่นี่นี่
เขาไปอันนี้เป็น
เออนั่นน่ะเออนั่นละเส้นหนึ่งนั่นเออนี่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 มองนี่นี่ขาวขาวนี่เห็นว่านี่เส้นขาวขาวนี่ นี่นี่
นี่รางวัลครับ
เออเส้นขาวขาวนั่นเออถอนออกถอนออ้ก
โอ ยรางวัลกับว่าท่านได้ผันดอกไม่ห้อย
ถอนออกเอ อ ถอนออก
จักเสียตัวใด
นี่ล่ะเอาตัวมันถือนี่นะ
เออนี่แหละ
โอ้ยเออผ่านผ่านก่อนผ่านก่อนให้ฝันก่อนจักมือก่อนจังมาไหม
นี่นี่นี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งนี่
นอนเนี่ยใดเว้ยนอนบ่ฝันบ่เสียดเลย
มีตังนี่เส้นหนึ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่แม่มีแม่เส้นหนึ่งแม่ไปใส่ปัด โอ้ยขี้ขาดนะเว้ย <laughs> ไปแล้วพี่น้อง <laughs> หล่อใส่หล่อใส่มีตังลกผมหัว